เอาถือโอกาสสวัสดีนะครับนะ เช้านี้เจอกันที่ตลาดนัดวัวเพนียดนะครับ ผมก็มาขายกากน้ำตาลเช่นเดิมนะครับเนาะ สำหรับเสาร์นี้ วัวกำลังเข้าเลยครับนะ เดี๋ยวจะถ่ายวัวให้ดูนะครับนะ นี่ หูยาวนะครับนะ หูยาวก็อายุสองปีไปแล้วนะครับนะทับได้นะ ราคาขายเลยอ่ะ สองหมื่นสาม นี่ เอฟ ซี ที่ถามหาเนี่ยหูยาวยาวแน่นะหูอ่ะดูเดี๋ยวจะถ่ายดูใกล้ๆเนี่ย หูยาว สีจะออกดำๆหน่อยนะ เนี่ยดูหูเลยเนี่ย หูยาวแน่ทับได้ เอฟ ซี ที่ ขอดูมาผมมาลงให้ดูแล้ววันนี้นะ เข้ามาติดต่อได้ ไซส์หมื่นเก้า ไซส์นี้หมื่นเก้านะครับนะเขาขายไปแล้ว ลงให้ชมนะครับนะ ตัวผู้ อายุก็ประมาณสักปีกว่าๆนะเกือบสองปี หมื่นเก้า นี่ มีวัวนางอยู่สองตัวนะครับตัวหนึ่งขาวตัวหนึ่งแดงนะเดี๋ยวจะถ่ายตัวขาวให้ดูก่อน ยกเลยสองตัวนี่สองหมื่นพันนะครับนะนี่ราคาขายนะไม่ใช่ราคาต่อ ราคาขายเลย สองหมื่นพันคู่นี้ เดี๋ยวดูตัวแดงนะครับนะ นี่ตัวแดงนะครับนะเห็นชัดๆนะเท่าๆกันแล้ว ยกคู่ สองหมื่นพัน ลองโทรมานะครับตามหมายเลขนี้นะครับเนี่ยที่ผมลงไว้ให้เนี่ยติดต่อได้ หนุ่มตะกอชาโลเล่นะครับนะ ดูนะครับนะ รูปสวยนะ ผิวพรรณดีจังเลยครับนะ สดสดเลยนะนะ ได้สองช่องเลยนะจะไปขุนหรือว่าจะ เอาไว้ เช็ควัวหรือจะ กล่อมไว้ทำพ่อวัวได้นะครับนะ ลองราคาไว้ หนึ่งหมื่นห้าพันซื้อขายเลยนะครับนะ นี่คือราคาขายเลย เบอร์โทร
ศูนย์เก้าเจ็ดครับ
ศูนย์เก้าเจ็ด
เก้าเก้าสี่
เก้าเก้าสี่
ห้าหกแปดเก้าครับ
ห้าหกแปดเก้าสนใจติดต่อมานะครับนะ ไม่ไกลส่งฟรีถ้าไกลคิดราคากันนะครับนะ อุปกรณ์วัว เชือก กระดิ่ง สายตะพายอะไรทั้งทุกอย่างนะครับนะ ที่ตลาดนัดวัวเพนียดทุกวันเสาร์นะครับนะ แล้วก็วัน อังคารนะครับนะ มีท่านเลือกซื้อ ได้ตามสะดวกเลยนะครับดูนะครับนะ ไม่ว่าจะเป็นเชือก ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์กระดิ่งต่างๆนะครับ ขุมวัวมีหมดนะครับนะ สนใจมาได้นะครับทุกเสาร์แล้วก็วันอังคารนะครับนะ สำหรับตลาดนัดวัวเพนียดนะครับนะ ก็ เปิดทุกวันเสาร์ และก็วันอังคารนะครับนะ สนใจอยากจะมาตลาดนัดวัวเพนียดก็วันเสาร์ แล้วก็วันอังคารเปิดตั้งแต่ ศูนย์สี่จุดศูนย์นไปนะครับนะ ตลาดจะวายก็ประมาณสิบโมงนะครับนะ เอาสำหรับช่องผมนะครับนะ ก็เปิดรับสมาชิกได้แล้วนะครับนะสนใจอยากสมัครสมาชิกก็เรียนเชิญนะครับนะ แล้วก็ คลิปนี้ก่อนจากกันนะครับนะ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยครับนะ ครับก็ถือโอกาสลาท่านสวัสดีครับ